พี่ดิว เปล่าเรียกคนก่อนเพราะว่า มันมีเสาก่อน เข้าใจปะ ไม่ไหนไงแล้วล่ะ นั่นแหละได้แล้วนะเฮ้ยแต่เด็กมันตัวเอ้ยแล้วดูดิปล่อยลงไปก็ได้ให้เท่ากันนะเบลเข้าทุกเราทางไหน แต่ว่าแปลกๆว่ะไม่ได้
You know I have to do the same thing next week?
ฮะ บิ๊กเสร็จยัง
ก็ถ่ายวิดีโอ
ไม่ คือตอนเนี้ยเรามีปัญหา อันเนี้ยพันกว่าอัน
ก็ทำดิ
ฮะ เบลเดี๋ยว
แหละ ปากเปิดฉีกไปแล้วเฮ้ยช็อกโอ้โห ถีบตูดเก่งเหลือเกินเตะผู้หญิง แม่เอาละครับสัญญาณปีกองเล่นขึ้นเฮ้ยชักสู้กันต่อไปเฮ้ยชักระวังหัวให้ดีระวังว่า เฮ้ยเตะก็ตีเข้าไปที่หลังอีกหนึ่งทีเฮ้ยสับเข้าที่หน้าอกโอ้โห วับจับเชือกคอ โอ้โห ชุดนี้เป็นการแสดงอาวุธจริงนะ เถิบนิดนึงครับ เป็นการแสดงเคียวกับเคียว นะเคียวที่เราใช้เกี่ยวข้าวกันเนี่ยนะครับ ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับซัดไปก่อนแล้วหนึ่งทีแม่เคียวของจริงหรือเปล่าของจริงหรือเปล่าไอ้หนูของจริงอาวุธจริงนะครับที่ใช้แสดงในวันนี้เฮ้ยสับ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 เข้าเอวว้ายระวังเวทีแล้วเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยระวังให้ดีเฮ้ยระวังให้ดีอย่าเข้ามานะเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าจับแขนกูเฮ้ยอย่าจับแขนอย่าช้าระวังขาเอาระวังระวังโอ้ยหูหูเอาหูไว้หูเอาไว้ระวังหูวับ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 ใช่ระวังวับวับเฮ้ยทีก็มาดิหัวทิ่มไปเลยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเฮ้ยชักทีเข้าไปหนึ่งทีวับวับเฮ้ยเตะเข้าไปเอาละครับงานนี้เฮ้ยใช่ระ วังพี่เพชรอย่าเฮ้ยอย่าไว้จับพับ เตะเข้าไปหนึ่งทีฟักสับเข้าไปที่เอวระวังชุดขาดเฮ้ยชุดจะขาดเฮ้ยชักเฮ้ยชักสับคืนไปหนึ่งทีโอ้โห สมัยก่อนคนไทยหนังเหนียวนะครับสับลงไปที่ไหนยังอยู่ครับพี่เช็คพี่เช็คยังไม่ตาย พี่เช็คยังไม่ตายป้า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 เฮ้ยชาร์จเฮ้ยเฮ้ยผลักลงให้ตีที่เข่าว่ายังไงทีบเข้าไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮือกสุดท้ายวับ ตายหมดเลย
เพื่อสังคมนะครับของปตทนะครับสำนักงานใหญ่ครับพี่คนนี้ทำงานที่สำนักงานใหญ่ครับตบมือให้พี่หน่อยครับ และพี่ๆนะครับ จากปตทนะครับ ปกตินะครับดังนั้นอะไรอยู่ใกล้มือเป็นอาวุธหมด อยากได้ไหมเนี่ยตุ๊กตาน้อยหมี แล้วมีวีรบุรุษอยู่คน
오빤 강남스타일.
นะคะป.6 นะคะ ม.ต้นมาทางนี้ป.6 เคยได้ยินไหมคะ ไม่เคยเลยเหรอเรียนที่นี่มาทุกปีไหมจ๊ะนะ บอกว่าจำไม่ได้นี่เคืองมากเลยไม่แจกแล้วของขวัญ นะคะ ก็คือส่วนปฏิบัติการระบบท่อเขต8เนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของการเพิ่มความดันก๊าซธรรมชาติจะมี ศูนย์ท่อที่เรามีความยาวทั้งหมด100ดังนั้นหน้าถึงจนถึงม.ต้นเลยนะคะก็มีมอบอย่างนี้ทุกปีนะคะใครที่ไปรับรางวัลมาก็จะต้องรู้จักส่วนปฏิบัติการระบบท่อเขต8เพราะว่าเขตเราฝังลึกลงไปใต้ดินน่ะ1 เมตร 50 1 เมตรครึ่งนะคะถ้าสมมติเราเห็นว่าคนไปปลูกต้นไม้ใหญ่ที่เขาลาด
ให้เขียนลงในกระดาษข้างหลังแจกสแตมป์ครับแจกสแตมป์ทีนี้
ที่เราใช้อยู่ในบ้านเราก็เป็นที่เราใช้อยู่นะคะที่เรา ที่เราปลูก ต้นไม้
หาย
เราเก็บ ปุ๊บแก๊สเกิดการรั่วไหลมาปุ๊บมันก็สะสมอยู่ในนั้น แล้วแก๊สไฮโดรเจนคุณสมบัติก็คือ มีน้ำหนักนะคะเป็นของเหลวที่มีน้ำหนักเมื่อเกิดการรั่วขึ้นมาปุ๊บมันจะอยู่บนพื้นล่าง เพียงแค่
เสร็จแล้วตั้งไปเลยตั้งใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวพี่เทตรงนี้ เดี๋ยวพี่เลื่อนมาให้ก็ได้ใส่เจลให้
ที่จะสแตมป์ให้เลยนะครับอ้าวด่วนผมมาเยอะนะวันนี้ กิจกรรมนะครับ adventure นะครับ ก็มีให้ปีนป่ายนะครับ มีพี่ๆจากพี่ทหารนะครับหน่วยเฉพาะกิจนะครับ มีโครงการจากโครงการหญ้าแฝกแล้วก็ลูกโลกสีเขียวปตทครับผม ส่งออก พลังงานชุมชนนะครับโครงการ84ตำบล หน่วยบริการระบบท่อในชุมชนหน่วยบริการระบบท่อนะครับดูแลในท่อก๊าซในแนว
ตรงนี้
มีรถโครงการหลวง มูลนิธิสื่อทางเขียวเราก็กาญจนบุรีนะครับ
ปหนึ่งมาแล้ว ปหนึ่งมาแล้วลูกปหนึ่งมาแล้วปหนึ่งมาแล้วปสองปสองปหนึ่งปสองมาด้านนี้ลูก ปสองปสามด้านนี้ นะคะ เบอร์สอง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 ออกแล้ว ซุ้มนี้นะคะเป็นซุ้มของ
ถ่ายวิดีโอแล้วคะ โอเคค่ะ
ส่วนปฏิบัติการระบบท่อเขต
ตอบครับตอบ ต้นไม้สูงๆที่อยู่ในคุ เนี่ยคือต้นอะไรครับ ถูกฉี่นะ คำถามง่ายๆนะ ในห้วยเขย่งของเรานะครับ ก็มีสัตว์มากมาย
สวัสดีครับ
บิ๊ก เอากินปูถูกต้อง ตอบจ้า
ไม่ไหวแล้วหนัก ยกตายงูยก ยก
มันอยู่ในหัวข้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลูก สะอาดลูกสะอาดสะอาด ไม่มี ถูกต้องจ้ะ เอาไปได้ จะหาพูดอะไรที่มันง่ายๆเด็กจำง่ายๆดี พี่ชื่ออะไร <laughs> ไม่ใช่ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย พี่ชื่ออ้อยมาจากส่วนปฏิบัติการระบบท่อเขต8รู้ยังนี้นะคะอุปกรณ์สำนักงานทางนู้นเลยลูกไปดูหน่อยดู
ถ่ายวิดีโอได้เกินไหว แบกทั้งคู่อีกคนนึงก็ชวนอะไรคนนึงไม่ได้กันไปแล้ว
คนต่อไปด้านนู้นด้านนู้น ออกมาข้างหน้าค่ะ
ผมชื่อภูวดลศิลาเลิศอยู่ชั้นป.5
ป.5
ให้พี่ร้องเพลง <laughs> ให้ร้องเพลงอะไรครับ <laughs> น้องก็บอก